ไอ้ว่าโดนกูตีว่าโดนกูตี โดนแน่นอนมึงอยู่จะหนีกูได้
อ่ะวิ่งไล่พี่กิฟบ้าง
มาพวกมึงแล้วกูมาพวกมึงแล้วยันแม่มึงโดนแล้วมึง
ชิบหายแล้ว
มึงจะโดนตีก่อน
โดนแล้วมึงโดนแล้ว
ไอ้ไนท์ สนุกสนุก
เออแล้วไงอ่ะไม่เข้าไม่ได้อ่ะ
นะมันชวนเข้าไม่ขึ้นเหรอพี่
ไม่
อ่ะกูชวนแล้วพี่กิฟ
อ๋อได้ไอแทนชวนขึ้นวะ เพราะแทนอยู่โบบามาเลยขึ้นนะ
อะไรเนี่ยพี่
โอ
เพอเจอร์ละเพอเจอร์ละ
้เย่มึงอยู่โบบะแฟมิลี่
เดี๋ยวพวกนั้นเขาเกลียดเราเลย
โอ้
ว้าพี่ปะเต้โฟกัสเขาน่ารัก
พี่กินเสร็จ perk ยัง
ใครอยู่
ที่พี่อยากแบบอยากสักดอกเลยแบบตอนที่แบบไอ้แทนมาเล่นกับพี่ปเต้เล่นกับพี่เอกเล่นกับไอ้ก้าอยู่แล้วพี่แอบเข้าไปในดิสมันนะโอ้โหทำอะไรกัน
อ๋อ
เออ
อยู่ หนึ่งดอกแล้วแหละ
เขาตามล่าพี่เลยอ่ะจริงๆนะ
ฮาเลยฮาเลยพี่
เหี้ย
แบบพี่เกิดเลยพี่เจอแฟนคลับพี่เอกไล่กระทืบแน่นอน
ในถึงทาเลย
คือพี่เดินไปกินข้าวพี่จะเจอคนถามพี่ใช่พิธากาหรือเปล่าคะเดี๋ยวพี่ก็จะรู้
เออ
อ๋อ
ลุงมีของขวัญจะมาให้
เออ หนึ่งหมัด
เสียงของต้นจูน
auto-tune หาจริง
เสียงเหมือนนักร้องจริงไอ้เหี้ย
เฮีย ผมนึกออกแล้วว่าผมจะทำอะไรกับเสียง
ยังไม่ได้ดอน
auto-tune นะคือกูแค่ว่าเสียง auto-tune แค่300ก็คุ้มสำหรับผมแล้วกูจะอ่านทุกอย่างเป็น
เออ
auto-tune ให้หมดไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูน่าจะบิ้วเสียงมึงอะ
มาคือว่า
กินเซฟซิลโรดเฮอร์โบ
อยากซื้อมาร้องเพลงยังกูอ่ะ
เออมันมีแต่มันไม่มี auto-tune มันอันนี้ไม่คือมันชื่อ
พี่กิฟ
Magic Chord เฉยๆ
พี่กิฟเอามูลลี่ไปเหรอพี่
อะไรกัน
เออพี่กิฟโมลีมาใช่แล้ว
มาคือถ้าวัน
นอกติด AK47 เพิ่งจะเข้าไปเล่น
อืม
Dota
บัว เชียร์
ไอ้นายมึงเข้าไปคุยกับไอ้ดี้อย่างนี้ดิอย่างรู้ไอ้ดี้มันจะพูดว่าอะไร
เออลองดูลองดู
จานจานเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
กำหมัดแน่นอนโอ้จานเฮียเนี่ย จาน ไม่ไหวว่าจานอันนี้เกินไปเลย สักพักหนึ่งเอาให้พี่บ่าวเล่นได้คุณถ้าเอาให้พี่บ่าวเล่นได้นี่คือ achievement ของชีวิตนะพี่ลองคิดดูดิ
โอ้มันยาก
พี่บ่าวเดี๋ยวผมซื้อให้พี่300เดี๋ยวซื้อให้เดี๋ยวลองเล่นให้ช่องแชทดูหน่อย
จริง
เย็ดแม่กู
เออ <laughs>
เฮ้ยแล้ว killer มันเปลี่ยนยังไงวะมันเปลี่ยนมุมมองไง
พี่ดูมาเล่นดอทแล้วมีเสียง auto-tune
ไอซากูได้บับมา
วะ killer
ฮะเปลี่ยนมุมมองยังไงเปลี่ยนไม่ได้
มันมีมุมมองเดียวไอ้นายซ่อมนี่
มุมมอง ได้แค่ first person
โอ้โห
อ๋อโอเค
กูซ่อมหลัง
ยังคอเลยปะ
เฮ้ยพี่ wind walk แล้ว
โอเค
พี่คุยกับใครวะ
คลิปมา
พี่จะบอกผมทำไมวะ
อ๋อนี่คือ wind walk อยู่
ใช่ครับผม
ใช่พี่ก็วิ่งหาเลย มันจะมีเครื่องแดงๆอ่ะพี่ก็ต้องแบบเดินเช็คทีละเครื่องอะ
ใช่ครับผม
และที่มันเป็นเหมือนประตูไฟนี่คืออะไร
ไอ้วานเอ้ยกูด้วย
เห็นปะอันนี้กูทำระเบิด กูเห็นพี่กิ๊ฟมาละกูเห็นพี่กิ๊ฟมาละ เนี่ยอันนี้คือแทนนะพี่เสื้อเขียว
เฮ้ย
กิฟซ่าจะเก็บสี่คนได้หรือไม่
ไปไหน
เฮ้ยเย็ดเท่เอาว่ะ
อุ๊บ
จิตวิญญาณของ killer มาแล้ว
อุ้ย
อุ้ย กูปั่นเครื่องก่อนดีกว่า พี่กิฟวินบอกแล้วอะพี่
พี่กิฟตอนแขวนจะลืมเอาจูนด้วยนะพี่
ได้
เออ
มึงโดนแขวนแล้วพวกมึง
<laughs>
อีมาโดนกูแขวนอีดอก
ว่านบ้านอยู่ไหนว่านเดี๋ยวกูฮิวให้
ต้องซื้อวะต้องบอกให้เราซื้อวะ
คลิปไล่กูอยู่
พี่เอา
เออ
รถจูนทุกคนปะ
เออ
กูปวดหัวปวดหัว
เดี๋ยว
กำหมัดอะกูบอกเลยเล่นได้ไม่นานจะต่อยกันนะจะขับรถไปต่อยกันให้ได้แน่นอนอะ
อันนี้เห็นเครื่องเสร็จป่ะพี่
สวย
เฮ้ยเฮีย
เออ
ใจ เฮ้ยเฮ้ย เฮียไปคลิปปัดว่าว
พี่กี้เวลากดคลิกซ้ายค้างอ่ะมันจะเหมือนแบบเล็งแบบการได้การมากขึ้นนะพี่
พี่กิฟ ใจเย็นพี่ อย่าเพิ่งรู้ขนาดนั้น
ใช่เหรอ
ยิบโกรธเหรอ
ฉันทายไปแล้วอาเธอร์
กำลังจะวิ่งไล่กูที่เป็นน้องชายของมึง
มึงโดนยังไงแล้วอาเธอร์โดนแน่นอนโดนแน่นอนมึงอยู่จะหนีกูได้อาเธอร์
ไม่ไหวแล้ววะเสียงไม่หลอนจริง อะไรนะเธอ
ไอ้เหี้ยพี่กินเป็นฆาตกรที่ไม่น่ากลัวที่สุดเลย ที่เคยเห็นว่า โดนฆาตกรเอาตะจูนวิ่งไล่ฆ่ามันน่ากลัวตรงไหนวะเนี่ย ผมวิ่งตามกูไม่หยุดเลยเว้ย
อยาก
กูอยากได้มึงมาเลยอาเธอร์วันนี้นี่เลยอาเธอร์
เลย
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เหี้ย
โอ้โห
มึงอะไรมึงไปไหน ไปไหน
เอ
มึงไปไหน
อ
มึงไปไหนทำไมมันไม่ตายไม่เห็นล้มเลยเลยวะ
มาแล้ว มันเจ็บอยู่ไงพี่ดู
เดี๋ยวต้องไปสองที
เจ็บไหมพี่มัน
ซ้ายล่างดิก็ตี
สองรอบพี่
ต้องปัดสองทีมัน
สองที
ต้องตีสองรอบ
ต้องปัดสองที
เออ
ไม่แต่เราก็ปล่อยเขาเจ็บใช่ไหมออกคะแนนนะ
ไม่
ไม่
พี่ก็ตีให้มันล้มแล้วพี่เอาไปแขวน
ตีให้ตายได้ก็ดีถ้าตาย ได้ก็ดีพี่
อ๋อโอเค
ใช่
คือถ้าเจ็บปั๊บพี่ได้ยินเสียงโอ้โหเหมือน
อยู่ก็ตรงไหนวะ
ไม่รู้
ลาก
เฮ้ยไปซื้อเลยได้ปะไปซื้อวันมอนกันทุกคนเลยว่าอยากได้ยินเสียงร้องเพลงกันพร้อมกัน
เฮ้ยเฮ้ย
ได้ได้
ไอ้นายมึงอยู่ตรงไหนวะ
เฮ้ย ไม่คือถ้าว่านได้มาว่านจะร้องเพลงแบบบอริสอะ
วิ่งผ่านไอ้เนี่ย บอลิสไหน
รู้จักปะ บอริสอะ ไอ้ยังมันจะนอนจะเสร็จมองช้างอะ
โอ้โหแค่นี้เสียง
อ๋อ
ไม่เคยฟังหรอ
แค่นี้ยังเย็นคอได้ขนาดนี้
บอกไอ้สักพักหนึ่งเดี๋ยวมันต้องมีคนไปฟ้องอ่ะพี่ไนท์ครับพี่ว่านทำอะไรในช่องไม่รู้ครับ
เออเด็กอะเด็กบอริสอะ
พี่ว่าทำอะไรไม่รู้อีกแล้วพี่
<laughs>
พี่จะบินวอล์กทำไมวะ
ไม่ตอนมันวิ่งเร็วกว่าปะ
เออใช่
ไม่แต่ถ้าเกิดสมมติเจออยู่ข้างหน้าแบบใกล้ๆไม่ต้องวินวอล์กแล้วพี่ไล่ตีเฉยๆอย่างเดียวเลย
อุ้ย เมื่อกี้มันเอาแล้ว
เชี่ยได้ตีไฟว่ะ
กูไม่ได้ยินเสียงช่วยด้วย
ไอ้เสียงฆาตกรป่าเถื่อนมากูชอบ เสียงฆาตกรเถื่อนก็น่ากลัวดีว่ะพี่
เชื่อก็กลัวป่าวะ
ถ้าสมมติว่าพี่เล่นน่ากลัวน่ากลัวแล้วใช้เสียงนี้ก็น่ากลัวอยู่
เฮ้ย
ใช่เหรอ
แต่จังหวะนี้ยังเล่นไม่เก่งมากต้อง auto-tune พี่
พี่กิ๊ฟอยู่ไหนวะ
มึงโดนกูแน่ไฟมึงโดนกู ชอบจีวายแล้ว
กูอยากวิ่งไปกิฟตีแล้ว
ไอ้เหี้ยเฮ้ย หาทุนให้ไฟไหม
อยากโดน auto-tune killer ฆ่าไหม
300 บาทซื้อแบบตลอดชีวิต300 บาทอะ
ใช่เหรอพี่แล้ว
เออ
ถ้าเกิดเดือนเดียวอะพี่
เดือนเดียว100 กว่าบาทมั้ง หรือ70 บาท60 บาทแล้ววะนะไอ้ไฟมัน pro player ไอเดียลตลอดเลยกูไม่ไหวมึงแล้วว่ะ
กิกะไบ
ไอ้เชี่ยเอ้ย
พี่กิกะไบก็อยู่ในนี้ด้วยเหรอ
คือกิกะไบต์ตลอดเลยทุกมือให้กูตีทีนึงก็ไม่ได้
พูดจะเหมือนเป็นไอ้ที่นี่ตลอดเวลาแล้วไม่ได้นะพี่ทุกเมื่อแล้วของพี่อะไรวะเนี่ย
ยี่สิบเจอ
แหม
<laughs>
คือแม่งปั่นไฟกันสนุกเลยกูทำอะไรไม่เป็นเลย
ไม่ก็อย่างนั้นแหละมันเป็นผี
เฮ้ย
ไอ้เก็บ
ตาแรกอ่ะ
ไหน
ทำไม
ไอ้เก็บ
ไอ้นายเห็นกูอะ
ผมเห็นนี่มันจะเห็นเป็นตัวลางๆอยู่แล้วพี่มันจะเห็นแบบลางๆกับ
ใช่
เฮ้ยมึงปั่นเสร็จ
จางๆอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้ตัวนี้ไม่เห็นเก่งเลยอะ
อ่ะตีทีเดียวล้มนะเนี่ย
เออ
มันเก่งนะเว้ยพี่ตัวนั้นในไฟเล่นโคตรโหดเลยผมว่า
เชี่ยตีทีเดียวล้มนะเว้ย
ใช่เหรอ ไอ้เชี่ยกูเลยตบเลย
เออ
บอกกับพี่ลอง auto-tune ขอผมเดี๋ยวผมจะวิ่งไปตายให้
กำมัดเด็กกำมัดเด็ก
อย่าให้กูเจอนะอย่าให้กูเจอ กูจะฟันมึงให้หมดเลยอย่าให้กูเจอ เพนกันปาราบแล้วเพนกันปาราบ
มีลูกเล่นเยอะมีเยอะชิบหายเสียง
ตีไหนพี่กิฟต์
จีมึงนี่เลย ไอเดียวไปกินกระบอยไม่เอาตีไหนด้วย
<laughs> ชิบหายแล้วว่าหาไอ้โทเทมก็อันนี้อุ้มได้เลยพี่
พี่ไม่ตีอะไรวะสาวบังให้เย็ดแม่
ไม่
กูหาอยู่
อันนี้คืออะไรอ๋อเอา
พี่เก็บอันนี้อุ้มได้อุ้มได้
อู้มึง
พี่ต้องออกจาก
spacebar
ฆ่ากูไม่ได้แต่มึงได้ไฟไปแทน
วินวอล์กพี่ต้องออกจากวินวอล์ก พี่ต้องออกจากวินวอล์ก ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอาไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโดนไอ้ห่วงยางแม่งบังอยู่ไอ้สัตว์
อู้ไอแทน pro player
มาแล้วนี่กูเอาไอไฟอยู่ในไอไฟอยู่หลังกูหมดนะ
ไอ้แทน
ช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อย
pro player ใช่พี่อุ้มผมอยู่
เอาแล้วไม่เห็นมีใครบอกเลยว่าอยู่หลังอ๋อเนี่ย
โอ้
เฮ้ยคิวหน่อยคิวหน่อย99
ย
99
อะไรนะอะไรนะ
99 99 99
นี่คือโหลดแล้วนี่คือโหลดเหรอ
ได้ผมเหรอ ผม
ช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อย
กิฟไม่เห็นผมหรือยังไง
ไอไฟต้องซื้อด้วยคน
เชี่ยพี่กิฟยา
ใช่พี่อุ้มมันใช่เย
ง้อ
พี่ยังโมลีไม่ได้พี่ยังโมลีไม่ได้ผมรู้นะว่าพี่ทำอย่างนั้นอะ
พี่ต้องทำให้มันล้มอีกรอบ
คือทำอะไรนี่คือทำอะไรแม่กูอุ้มไม่ได้เหรอ
ต้องทำให้มันล้มอีกรอบพี่ต้องอุ้มมันไปแขวนใช่เลย
อุ้ยเสียงแม่ง
พี่ข้างหลังพี่มีที่ ข้างหลังพี่มีที่แขวนอยู่พี่เดินไปไกลๆทำไมเนี่ยพี่
โทเทมไฟคืออะไร
พี่ชอบไปตรงนี้มากเลยพี่อยากแขวนนี่มากเลย
อยู่พี่ต้องการแล้วเนี่ย
มันเป็นหัวกะโหลกที่พื้นอ่ะ
ไม่เปิดประตูอ่ะ
เฮ้ยแต่อันนี้ยังไม่ต้องเปิดประตู
เออไหวเฮียกูเปิดประตู
ช่วยกูหน่อยไอ้เชี่ยพี่กีพี่กีไปจัด
หายแทนแท่งไฟ
เปิดด้วยสัญชาตญาณ
เชี่ยพี่เก็บจูบอ่ะจูบแบบ
กูเปิดประตูไปแล้ว
เออ
เปิดประตูไปแล้ว
อย่า ว่านบ้านอุ้มบ้านอุ้มกูขอเอาพี่กีเอง
พี่กีบ
พี่กีฟจะรอดหรือไม่
ภัทรพลศรีแสนแพง
ไอ้โทเทมเราทำลายยังไงเนี่ย
ยังไม่ทำลายเพราะมีโนวันใช่
มัน ทำอะไรได้นะ
โอ้โหวิ่งไม่ทัน
แล้ว พี่ว่านโดนตีลมไปแล้ว
ไอ้ว่าโดนกูตีว่าโดนกูตี
กูอยากโดนพี่กิฟตีบ้างกูอยากโดนพี่กิฟตีบ้าง เตรียมด้วยเตรียมด้วยพี่เตรียมด้วย
ไฟอย่าโดนตีด้วยคนได้ไฟอย่าโดนตีหรอก
ไอ้เหี้ยเอ้ยไหวแล้ววะ ปวดท้องเลยเวน
ยังอีก
โอ้ไอ้แทนอยู่เฉยมาให้กูหิว
ไอ้เหี้ยฮิวมันไม่ช่วยอะไรนะ
เฮ้ยหิวหน่อยหิวหน่อย
เสียงนะว่าจูนแล้ว
เออ
เสียงเราจูนไปแล้ว
ลงวัดอ่ะ
ไม่ต้องซื้อกู auto-tune ตัวเองก็ได้เหี้ย
พี่กิฟต์อยู่ไหนเนี่ยพี่
โอ้คุณทัศน์ครับขอบคุณมากคุณทัศน์ขอบคุณมาก
ผมอยากวิ่งไล่พี่กิฟต์บ้าง
กูมาพวกมึงแล้วกูมาพวก
ไอ้
ชิ
มึงแล้ว
แทน
บหายแล้ว
เย็นแม่มึงโดนแล้วมึงโดนแล้วมึงโดนแล้ว
โดนตีมันจะโดนคนตีก่อน
ไอ้นาย
เสียงหัวเราะมันยังกระตุกเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เป็นกันปาราบเป็นกันปาราบ
เอ้าไอ้เหี้ย
ไอ้แทนมันใครวะเนี่ย
ทำไมไม่ล้มวะ
พี่กิฟพี่กิฟพี่กิฟวางไงไหนพี่กิฟกด
ไม่กู
R พี่กิฟกด R พี่กิฟ กด R กด R กดวางไงไหนวางไงไหนเราไปตีแทนไปตีแทน เราไปหาแทน นี่พี่ นี่แทนอยู่นี่พี่ นี่
ไม่อย่า
พี่กิฟ พี่กิฟพี่กิฟนี่ยืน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 หยุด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 ก่อนหยุดก่อนหันกลับไปหาแทนหันกลับไปหาแทนนั่นแหละใกล้ๆมันแล้วกดคลิกซ้ายมันจะขึ้นว่า Q พี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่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  เนี่ยกดนั่นแหละ
พี่กิฟต์อย่า
คลิกซ้ายไม่พี่นี่ ให้เห็นคำว่า Q ให้เห็นคำว่า
อย่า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 
Q แล้วค่อยกดคลิกซ้าย ให้เห็นคำว่า Q เออนั่นแหละ
พี่กิ ฟต์ อะไรวะเนี่ย
yes yes
มึงโดนมึงโดนพ่อค้าขายผักขาย
เหี้ย
ไม่ไหวแล้ว
ไอ้เหี้ย ปั่นประสาทจริง
ไม่แทนไม่ได้เลย
ไอ้เหี้ย
ไอ้ เสียตลกจริง
ไอ้แทนไม่ได้เลย
ไอ้เหี้ยปั่นประสาทจัดอะ
มึงดูสมเพศกูชิบหายเลย
ไม่ไหวแล้วกูไม่อยากตาย
อันนี้คือออกได้แล้วใช่ไหม
กูไม่อยากตายกูไม่อยากตายกูไม่อยากโดนหนามซ่า
ทำไมพวกมึงทิ้งไอ้แทนแบบนี้
ออกด้วยขอออกด้วยขอออกด้วยขอออกด้วย
<laughs> ออกไม่ได้พี่ออกไม่ได้
ออกไม่ได้เหรอ
พี่ออกไม่ได้พี่
ทำไมทิ้งไอ้แทนแบบนี้
อ้าวไอ้ว่าตายไอ้สัตว์
ว่าตาย
กูจะตายไปกับมึง
อย่าดูวะ
โหโอ้ภาพมา 18 บวกด้วย
เหี้ยสมเพศ พี่คิดเป็นไงพี่
ฮะ
แต่คือมันต้องมีชั้นเชิงนิดนึงอะไอ้แบบเวลาแบบไล่อะมันจะวางไม้ใส่
เออมันต้องมีชั้นเชิง เฮ้ยไปซื้อแอปโปรแกรมก่อนไปขอแล้วไม่ได้เหรอ
ฆาตกร ฆาตกร auto-tune แม่งล็อกสัส
กูอยากได้ทุกคนเป็น auto-tune นะตอนเนี้ย
เดี๋ยวชนพี่กิฟต์ให้
เอ อ เรามีเสือซีลายด้วยป่ะพี่
ยังโอมอ่ะ
เออ
เฮ้ยกิฟไม่ได้ออนอยู่เหรอทำไม
ไม่ไม่งั้นเอานี่พี่อู้เย่
ในห้องมีสี่คนวะ
it's me นิชิกิ
ไม่เดี๋ยวเสือศิลามาร้องไงเสือศิลา
ยังไม่ได้นอนเลยจะ10 โมงเช้าพี่
ยังไม่ได้นอนเลยจะ10 โมงเช้าอันนี้ก็คือไว้จูนอันนี้ไว้จูน
พ่อมึง
อันนี้ไว้จูนอันนี้ไว้จูน
มันไม่เหมือนที่คิดเอาไว้เลย
ไม่เหมือนเหรอ
ไม่เหมือนแบบแม้แต่นิดเดียว
ฉันขอโทษนะ robot ฉันขอโทษ ฉันเป็น robot
มันมีเยอะมากเลยสนุกชิบหายเลย
แบบขอฮีฮีอะพี่
ยี่เอาแบบไหนเอาแบบไหนเอาเสียงไหน
แบบฮีฮีแบบมันก็จะสารเอานั่นแหละพี่เอาไอ้เอาจูน
ได้วะ
ไอ้เหี้ย โอ้ยไม่มีว่ะ
อะไรวะเนี่ย พี่บอกมาก่อนดิพี่อยู่ไหนวะเนี่ย
กูกดขอเข้าตี้ดิ
ไม่พี่ผมไม่เห็นพี่ออนในล็อบบี้อะ
เสีย300 บาทมึงเล่นคุ้มเลยนะไอ้เวร
คุ้มแม่กูกดขอจอยล็อบบี้ไปแล้วอะเมื่อกี้
ไหนขอใครวะมึงกดจอยเกมมาได้เลยไม่ต้อง
เนี่ยขอจอยไอ้ว่าน
กูชวนมาแล้ว
เออ
ขึ้นมาทำไมไม่ขึ้นวะ
คือเรากดแล้ว เสียงพัดลมยังมีเลยเว้ยไหนเสียงพัดลมอ่ะ
ได้นะขอ
เสียงพัดลมปกติเราจะพูดอะไรวะอ๋อเพื่ออ้าอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
เดี๋ยวไปนะ หายอยู่มันเยอะจัดเลย
คือรู้ละ
แก่แล้วหาไม่เจอ
เฮ้ย
ว่างเกินไปว่างเกินไป
เดี๋ยวมึงรอแป๊บนะว่านเดี๋ยวมึงรอแป๊บนะ
จะเปิดเสียงพัดลมเหรอพี่
มันหาไม่เจอมันเยอะมากเลยอ่ะ
เชี่ย
ตาราย
เอาเด็ดๆมาสักเสียงที่พี่
กิฟอันนี้มาเป็นผู้ชมมะ ของที่พี่อยู่
ไม่กูกำลัง
ให้พี่กิฟเปลี่ยนเสียงก่อนให้พี่กิฟเปลี่ยนเสียงก่อน
เอาไป killer ก่อน อ๋อเจอแล้ว ฮัลโหล
กู ไม่เหมือนพัดลมเลยพี่เหมือน
มันเหมือนกระตุก
มันโดนต่อยหน้ารัวๆ
เคยเอานิ้วแหย่พัดลม
อันนี้กูเสียงอะไร
มึงวะเนี่ย
หมาขี้เลือดเหรอ
เสียงกิงคองเสียงกิงคองเสียงกิงคอง
โอ้
มีซานตาคลอสด้วยมีซานตาคลอสด้วย
ไหนซานตาคลอสโห
แค่ไหน
กดเลยพี่กดเลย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 
เอาเข็มเลย
ผมชอบ auto-tune สุดแล้ว
auto-tune ชอบสุด
มีเสียงเสือพี่
auto-tune แม่งลอกจริง
เสียงเสือไม่มีว่ะ ยังไงนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆครับที่เข้ามารับชมและถ้าใครชอบใจนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วมาพบผมได้ที่ลิงก์ด้านล่าง 3-4 ทุ่มเป็นต้นไปจันทร์ถึงศุกร์นะครับแล้วพบกันนะถ้าดูคลิปถัดไปได้ตรงนี้ด้วยนะบ๊ายบาย